ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับ รักษาราชการแทนท่านพนักงานจังหวัดนะครับ วันนี้นะครับวันที่วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเรียนรู้นโยบายของหน่วยงานข้างเคียงนะครับ นั่นก็คือของกรมที่ดินนะครับสำนักงานที่ดินที่นี่นะครับ ณ ชั้นสามศาลากลางจังหวัดนะครับ ห้องบอลรูมนะครับ ได้มีการประชุม video conference นะครับ ก็ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเที่ยงนะครับ ก็เป็นการประชุมมอบนโยบายด้านการเสริมสร้างจิตสำนึกการให้บริการ การเสริมสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการของบุคลากรของกรมที่ดินนะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าท่านท่านประธานได้รับเกียรติท่านประธานที่ประชุมนะครับที่ศาลากลางนะครับ ท่านนิมิตวันชัยธนวงศ์นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งท่านดูแลกรมเรื่องสำนักงานที่ดินของจังหวัดพะเยาตรงนี้นะครับ ก็รับทราบนะครับนโยบายที่สำคัญของกรมที่ดินนะครับ โดยเฉพาะการเน้นหนักการสร้างจิตสำนึกและการให้บริการของบุคลากรของข้าราชการกรมที่ดินนะครับ ซึ่งจังหวัดพะเยาก็คงจะเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่จะต้องเน้นหนักเรื่องการให้บริการกับพี่น้องประชาชนให้ได้รับความพึงพอใจอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาเรียนรู้นโยบายของกรมที่ดิน และก็การให้บริการของกรมที่ดินเจ้าหน้าที่ของบุคลากรของกรมที่ดินด้วยนะครับ ก็เป็นการเรียนรู้การทำงานหน่วยงานข้างเคียงนะครับ วันนี้สวัสดีครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้กรมที่ดิน จัดการประชุมมอบนโยบายด้านการเสริมสร้างจิตสำนึก การให้บริการและการเสริมสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการของบุคลากรกรมที่ดินทั่วประเทศ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการประชุม และมอบนโยบายด้วยระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพหรือ video conference มายังทุกจังหวัดเพื่อรับมอบนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านสุธีบุญมาก ปลัดกระทรวงมหาดไทยและอธิบดีกรมกรมที่ดินในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึงเที่ยง พร้อมทั้งได้โปรดมีบัญชาให้อธิบดีกรมต่างๆในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าส่วนราชการในทุกจังหวัดที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมประชุมรับฟังการมอบนโยบายดังกล่าวด้วย